สวัสดีผู้มารับชมทุกท่านครับผม นี่คือคลิปพิเศษประจำ Channel Doctor Test นะครับผมกับผม Doctor Test มารายงานตัวแล้วครับผมก็คลิปนี้นะครับ อัปเดตข่าวสารเกม Vanguard Zero เซิร์ฟอังกฤษ patch ประจำเดือนธันวาคมครับนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นั้นผมจะมาสรุปให้ฟังว่าเดือนธันวาคมนี้ patch อังกฤษเราจะมีกิจกรรมหลักๆอะไรบ้างที่น่าสนใจรวมถึงการ์ดเข้าใหม่ในเดือนนี้นะครับผม โอเค ก็อย่าได้รอช้ากันเลยครับ ก็ถ้าท่านไหนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม เอาละครับ ก่อนอื่นอย่ามาดูกันเลยครับว่า เดี๋ยวเดือนธันวานี้จะมีการ์ดใหม่อะไรเข้ามากันบ้างนะครับ เอาละในเดือนธันวานี้นะครับ ก็หลักๆจะเป็นการเข้ามาของการ์ดบล็อกใหม่นะครับ อย่างตัวบล็อก Demonic Advent ซึ่งบล็อกนี้ไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับบล็อกนี้จะเป็นการมาของการ์ดสิ clan ใหม่ของยุค G อย่างตัวนุบาธามะ ซึ่งจริงคือนุบาธามะมันก็มีเข้ามาตั้งแต่นะหลายหลายเดือนแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นการ์ดใหม่ของยุค G คือมันเพิ่งเข้ามาในเดือนนี้จริงๆ ซึ่งเอ่อนอกจากตัวนุบาธามะ มันก็จะมีพวก clan อย่าง Royal Paladin คางเง แล้วก็ Dark Irregular เข้ามาด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่กันดูทีละ clan นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเริ่มต้นจาก clan ที่น่าจะแบบเป็น clan ลูกรักของ Vanguard ก็ว่าได้อย่างตัวไอ้ Buster Blade ของ Royal Paladin นะครับ ซึ่งเอ่อ Royal Paladin หลักๆ ก็คือจะมีการเข้ามาของเป็นตัว Buster Blade Exceed ก็คือ Buster Blade เกรดสามนั่นเอง ซึ่ง Buster Blade Exceed สายนี้ในเกม Vanguard Zero จากที่ผมไปดูเขานั่งเล่นกันมานะครับ ก็จริงๆ มีความเก่งในระดับหนึ่งเลย แต่การ์ดต้องพร้อมหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นก็เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนหนึ่งของการฟาร์ม Buster Blade ก็ว่าได้ครับ อันนี้ถือว่ามี skill ที่น่าสนใจ แล้วก็มีการซับที่น่าสนใจมาก ก็ถ้าใครเป็นคนเล่น Royal Paladin สาย Buster อยู่แล้ว เดือนนี้ไม่ควรพลาดครับ ส่วนคางเงโร่หลักๆคางเงโร่จะมีอยู่ สองส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือส่วนแรกคือจะเป็นเรื่องของการมาใหม่ของการ์ดฐาน Base Master Koen ซึ่งอันนี้จะดีกว่าฐาน Base Master ร่างแรกนะครับ แล้วก็จะมีการมาของตัว G Unit อย่างตัว Flare Arm Jugenberg ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น G Unit ที่เพิ่มท่าปิดให้กับคางเงโร่ในแบบ patch ปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเล่นคางเงใน patch ปัจจุบันเนี่ย ปกติรูปแบบการเล่นก็คือจะเป็น stride หนึ่ง stride สอง จะเป็นการเล่นตัว Base Master เกรดสี่เพื่อที่จะยื้อเกม แล้วก็ค่อยหาจังหวะโดยใช้ตัว Nouvelle Vague G Unit เกรดสี่ปิดเกมนะครับ แต่ถ้าบางจังหวะมันยังปิดเกมไม่ได้จริงๆ ก็จูเกนเบิร์กก็จะเป็นใบหนึ่งที่ช่วยในการปิดเกมได้ดีมาก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมาของโคเอ็นนี่ยิ่งเพิ่มศักยภาพของ deck Base Master ได้ดีเลยครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วน Perfect Guard ที่เข้ามาใหม่อย่างตัวดำจิตดำจิตในอนิเมะมันดูเก่งครับ แต่ว่าใน Van Zero นี้ผมเฉยๆนะ อ่ะ แล้วก็ นำมาสู่ clan ที่เป็นไฮไลท์หลักของบล็อกนี้ก็ว่าได้อย่างตัวนุบาธามะ นุบาธามะ การ์ดมาเยอะมาก ซึ่งถ้าเอาแบบไล่ทีละใบนี่ รายละเอียดจ๋ามาก แต่แปลว่าถ้าเอาสรุปๆก็คือมันจะมี การ์ดน่าสนใจอย่างตัวการ์ดฐานชิรานุยเข้ามา ซึ่งการ์ดฐานชิรานุยจะมีเข้ามาหลักๆอยู่สองร่างคือชิรานุยร่างที่แบบว่า มี skill ในการแบบเมื่อวางปุ๊บแล้วจะสามารถ อ่า ใบการ์ดฝั่งตรงข้ามได้ใบหนึ่งซึ่งอันนี้จะเป็น skill ปกติของ สายนุบาธามะอยู่แล้ว กับจะมีการ์ดฐานชิรานุยอีกใบนึงคือที่โชว์อยู่ก็คือเป็นชิรานุยโอโบโรที่ การ์ดฐานอย่างเงี้ยจะมีความสามารถ ในการ dominate หรือก็คือเออ ควบคุมการ์ดฝั่งตรงข้ามได้ ซึ่งหลักๆคือนุบาธามะใน patch อังกฤษที่จะเจอนี่นะครับ ก็คือจะเป็นสาย dominate ก่อนก็คือ สายบงการ ซึ่งเอ่อบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครอยากจะเล่นนุบาธามะของ Vanguard Zero ของ patch G นี้ หลักๆจะต้องฟาร์มอยู่สองเดือนด้วยกันนะครับ ก็คือของเดือนนี้ก็คือบล็อก Demonic Advent แล้วก็จะมีบล็อกเดือนหน้าก็คือเดือนมกราจะมีอีกบล็อกหนึ่งที่จะมีของเสริมให้กับ นุบาธามะ ซึ่งมันจะมีพวกการที่มี skill After Image หรือคือภาพติดตาเข้ามาครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะสร้าง deck นุบาธามะหลักๆ คือต้องฟาร์มสองเดือนคือเดือนนี้กับเดือนหน้านะครับ แต่หลักๆจะใช้การ์ดเดือนนี้เป็นหลัก แล้วถ้าเป็นเดือนนี้ จะเน้นฟาร์มจริงๆ คือเน้นเอา G Unit นะครับ ก็คือ G Unit ของนุบาธามะในเดือนนี้จะมีอยู่สองใบด้วยกันที่เข้ามาที่เป็น จี อาร์ นะครับ ใบแรกคือมุจินลอร์ดก็คือที่โชว์อยู่นะครับ ก็คือ จะมี skill ในเรื่องของการแบบช่วยเพิ่มรอบโจมตีจากการควบคุมฝั่งตรงข้ามได้ กับอีกใบหนึ่งที่อันนี้เอ่อไม่ได้โชว์มาในหน้าจอฝั่งขวาผมนะครับ อันนี้ผมเติมให้อีกใบหนึ่ง อันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นนุบาธามะจริงๆ เดือนนี้ถ้าเป็นไปได้ G Unit จะควรจะมีนะครับ ก็คือควรจะมีมุจินลอร์ดหรือ มากุนเทนบุใบซ้ายล่างที่ผมโชว์นี่นะครับ อย่างน้อย เอ่อใบละคู่นะครับ เพราะว่าทั้งมากุเทนบุแล้วก็ตัวมุจินลอร์ดเป็น skill G Persona Blast ดังนั้น ถ้าจะเล่นใบพวกนี้มันควรจะเล่นอย่างน้อยหนึ่งคู่ แล้วถ้าเอาสรุปก็คืออ่ามุมมองผมนะ ผมว่ามุจินลอร์ดอ่ะเหมาะกับประมาณช่วงเล่นประมาณช่วงกลางเกม แต่ถ้าเกิดจะเล่นปิดเกมอ่ะก็คือค่อยมาเล่นมากุนเทนบุครับผม ซึ่งทั้งสองใบดีนะ แต่มากุนเทนบุอาจจะดีกว่านิดนึงในส่วนตัวผมนะ ก็แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าจะเล่นจริงๆ ก็ควรจะเล่นอ่าอย่างละหนึ่งคู่นะครับ ตามนี้นะครับผม โอเค นูบาประมาณนี้แล้วกัน ก็คือโดยสรุปคือ G Unit สองใบที่เข้ามาใน patch นี้ที่เป็น จี อาร์ นะครับ น่าเอาทั้งคู่ครับ แล้วก็ควรจะมีอย่างน้อย อย่างละหนึ่งคู่ครับ อ่ะ แล้วก็ clan สุดท้ายที่เข้ามาในเดือนนี้นะครับ ก็คือจะเป็น Dark Irregular ซึ่งเอ่อจะมีของเสริมเข้ามาหลักๆก็คือจะเป็น G Unit ใบหนึ่งแล้วก็ตัวการ์ดฐานใหม่ชาลาฮอตนะครับ ก็ ผมเฉยๆกับตัว การ์ด G Unit ที่เข้ามาในเดือนนี้ของ Dark Irregular นะ คือจริงอยู่ที่ว่า skill ของมันจะช่วยในเรื่องของการสร้างท่าปิดเกมให้มันมีความหลากหลายขึ้น แต่ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมก็อันนี้ส่วนตัวผมผมเฉยๆนะ ผมว่าท่าปิดของ Dark Irregular จาก G Unit ใบก่อนหน้ามันยังดีกว่า แต่ในใบนี้ผมยังเฉยๆ ส่วนการ์ดฐานชาร์ลอตอันนี้ก็จะเป็นใบหนึ่งที่สามารถ craft มาเล่นได้อยู่แล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมาก ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจในการ์ดฐานของชาลาฮอตนะครับ โอเค รีวิวการ์ดของเดือนหน้าประมาณนี้แล้วกันนะผม แล้วก็เดี๋ยว ไปสู่เรื่องที่สองของวันนี้เลยแล้วกันครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้าย ของคลิปนี้ละ ก็คือกิจกรรมประจำเดือนธันวาคมของ patch เดือน ธันวาคมของเซิร์ฟอังกฤษนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมที่เรียกว่า Happy Holiday ซึ่งไอตัว Happy Holiday เนี่ยนะครับ มันจะเป็นกิจกรรมที่มีหลักๆอยู่ประมาณ สี่ อย่างย่อยๆด้วยกัน ซึ่งอันนี้ผม ขอ สรุปประมาณนี้แล้วกัน ก็คือหลักๆคือกิจกรรมของเจ้าตัว Happy Holiday สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จะเป็นประมาณนี้ก็คือ หลักๆกิจกรรมก็คือมันจะมีคอยแจกสิ่งที่เรียกว่า Candy Cane หรือก็คือลูกอม ไม้เท้าหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็คือตลอดกิจกรรมจะมีแจกลูกอมไม้เท้า ซึ่งถ้าสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะสามารถเอาไปแลกพวก sleeve หรือแบบพวกของตกแต่งห้องส่วนตัวได้ หรือรวมไปถึงพวกซองกาชาของ บล็อก Demonic Advent ได้เหมือนกัน ทีนี้เออผมมีคำแนะนำอย่างหนึ่งคือ ผมบอกเลยว่ากิจกรรมในครั้งนี้มันไม่ว่าจะแจกยังไงก็ตาม ก็น่าจะได้ลูกอมมาเยอะพอควรเหมือนกัน ก็อันนี้แล้วแต่จะแบ่ง แลกเลยครับว่าจะแลกแบบไหน แต่อันนี้มันมีจุดน่าสนใจอันหนึ่งคือ ในการประกาศของกิจกรรมนี้นะครับ คือ การแลกของลูกอมเนี่ย มันจะแลกได้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนถึง วันที่ประมาณวันที่ห้า มกราได้ครับ แต่มันจะมีไฮไลท์นิดนึงครับ ตรงที่ว่า ประมาณช่วงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย มันจะมีบอกว่ามันจะมีการเอาของเข้ามาแลกเพิ่ม ดังนั้นถ้าเกิดท่านไหนที่แบบมองว่าไอ้ของพวกนี้ที่ดูแลกจากกิจกรรมลูกอมเนี่ย มันดูไม่ค่อยคุ้ม ก็ลองติดตามดูวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ เพราะว่าในตัวประกาศมีการแจ้งมาว่า หลังจาก ยี่สิบห้า ธันวาคมจะมีของเข้ามาแลกเพิ่มอีก ซึ่งจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามต่อไปครับ อันนี้คือกรณีเป็นรายละเอียดการ แลกกรณีเราสะสมลูกอม ไม้เท้านะครับ แล้วคำถามคือ กิจกรรมที่มันแจกลูกอมไม้เท้าเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ผมก็จะแยกออกมาเป็นสามส่วนแล้วกัน ส่วนแรกคือเรียกว่าตัว Advent Calendar Countdown อันนี้คือถ้าเกิดเป็นเทียบเมื่อ เป็นกิจกรรมของทุกเดือนก็คือ เวลาเราเข้าเกมก็คือมันจะมีแจกของนู่นนี่ตามวันใช่ไหมครับ โดยกิจกรรม Advent Calendar ก็คือมันจะประมาณว่า ถ้าเกิดว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงยี่สิบสี่ธันวา เข้าเกมทุกวันจะได้ของไม่เหมือนกัน ย้ำนะครับ กิจกรรม Advent Calendar คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ถ้าเข้าเกมทุกวัน แต่ละวันจะสุ่มการแจกของไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องอยู่ที่ วันเลยครับว่าเขาจะแจกอะไร อันนี้ยังไม่ไม่มีประกาศว่าเขาจะแจกวันไหนได้อะไรบ้างนะ แต่เขามีเปรยๆมาว่าถ้าเข้ามาถูกวันก็อาจจะได้แบบเป็น ลูกอมไม้เท้ามาสะสมเพื่อไปแลกของบ้าง หรือรวมไปถึงได้ซองการ์ดต่างๆ ซึ่งเขาบอกว่ามันน่าจะหลากหลายซอง แล้วแต่ว่าจะ ได้ซองอะไรของวันนั้นนะครับผม โอเค อันนี้คือคร่าวๆของตัวการแจกจากตัว Advent Calendar Countdown นะครับ แล้วก็ นอกจากกิจกรรมแจกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่แล้ว มันจะมีภารกิจแบบรายวันกับภารกิจที่ทำได้หนึ่งครั้ง ซึ่ง ผมสรุปประมาณนี้แล้วกัน ถ้าภารกิจรายวันก็คือ จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน แต่ละภารกิจจะได้มาหนึ่งร้อยลูกอมนะครับ โดยภารกิจแรกก็คือจะให้เราเคลียร์ G Fight Quest ก็คือไอตัวพวกเคลียร์ G Quest ต่างๆที่เป็นภารกิจ ในภาค G ครับ เคลียร์ภารกิจนั้นอย่างน้อยสามภารกิจ ถ้าเคลียร์ครบก็คือจะได้หนึ่งร้อยลูกอมทันที กับอีกภารกิจหนึ่งที่เป็นภารกิจรายวันก็คือชนะ Character Fight ห้าครั้ง ถ้าชนะได้ปุ๊บก็คือจะได้ลูกอมมา หนึ่งร้อยเม็ดทันทีครับผม คร่าวๆประมาณนี้ครับ กับภารกิจรายวัน แล้วมันก็จะมีภารกิจที่ทำได้หนึ่งครั้งก็คือ ผมสรุปคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ก็คือจะมีลงแรงห้าครั้ง ลงแรงสิบครั้ง แล้วก็มีชนะ Character Fight สามสิบครั้ง ห้าสิบครั้ง และหนึ่งร้อยครั้งครับผม <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมสะสมแต้ม วี พี เอ่อหนึ่งแสนแต้ม สองแสนแต้ม สองแสนห้าหมื่นแต้ม แล้วก็ห้าแสนแต้มครับ ซึ่งเอ่อกิจกรรมพวกนี้ผมได้สรุปคร่าวๆแล้วว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ย มันจะได้ ลูกอม candy เนี่ยประมาณเท่าไหร่ตามที่โชว์ไว้ด้านซ้ายนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันกับ รีวิว การทำภารกิจคร่าวๆของกิจกรรมเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งมันก็เป็น patch สั้นๆของ เอ่อ เดือนธันวาที่มีการ <coughs> อัปเดตกิจกรรมเข้ามานะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะติดขัดอะไรไปบ้างก็ ขอขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผม เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับผม